ฮัลโหล ผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบ
อ่ะฮะ
ขณะนี้
ขณะนี้ขณะนี้
ขณะนี้
ตกตกราวแล้วเรา
สายการบินเนสพรตันแอร์ไลน์
ครับผม
ไลน์ขับถ่าย
ลายทำไทยครับ
พร้อมที่จะนำพาทุกท่านเข้าสู่
ไปไหน
ขบวนแห่งความม่วนค่ะ
โอเคครับ
ไปคุณดาวอังคารครับพี่น้องเออ จับเอวดีๆนะ เอามันนี้เอาอย่างเอาบ่เอาลูกไปเนาะมาสวยเทละนังมาหักเทละน้องเทละละมีแฟนแล้วไปมีละไม่ละมีแฟนแล้วไปเอาไปคนหลอดจัง เอาบ่ มักบ่เอาไหมเอาบ่อยู่เข้าขาสูงยาว เอาลูกมาละมาเป็นขอน้องเราก็เลยละกันยากกว่า เห็นแต่ละสิขอเรียบก่อนเห็นแต่ละสิขอเรียบก่อนเดี๋ยวนี้งามวันละมีแฟนแล้วไป
ขอเลียด้วย
นี่ละไปละมีแฟนแล้วไปนี่นี่ละลงมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอจัง เอาละนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาละของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วไปจะถึงมา ถึงพี่จะไปนครบาลกับภาษาไปแล้วแล้วก็ละพี่ละไม่ละมากันเด้อไปน้ำพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องที่ว่าได้ชอบพี่ที่พาไปเที่ยวถ้าลองมาเดียวมาเดียวใส่ก็ได้ ได้
มือกีตาร์มา
สาวเสื้อลายเอ้ยสาวกระโปรงลาย ขอให้มือกีตาร์เด้าหน่อย เศร้าบาทเจ้าที่เด้าได้มาได้กันสุดใจเจ้า
โชว์เอวหวานๆหน่อย
หากว่าคนเดียวมาเดียวใส่กาเด้าเด้า เด้า
โอ้โห
อันนี้เศร้าบาทได้ไหม คันแบงค์ร้อยเนี่ยแบงค์ร้อยสินะแบงค์ร้อย โอ้โหโอ้โหโอ้โห แบงค์เศร้าแบงค์เศร้าเด้าออกกันเด้าออกกันฮะ
ขอตังค์ก่อน
วัดละบ่ วัดละบ่
น่าจะหมดแล้ว
วัดละบ่
ต้องดูคนนี้น้องเนท
มันไหนล่ะ
มือเบสของเราเดี๋ยวมือเบสก่อน
คือได้ใช้สูตรไว้ พ่อค้าขายประกันแต่บัดนี้
เราไปขายประกันมา
เอาพี่น้องส่งเสียงดังๆให้ไอ้โจงานมือเบสเนี่ยค่ะ
พ่อหนุ่มจากอุบลราชธานีคนนี้มาตรงกลางมาตรงกลาง
เอาเด้อระวังเด้อของใหญ่มาแล้วระวังเด้อ การเดานี่พ่อเรียกว่าจังใช้อาจารย์เพิ่นมามันสิมีจังหวะเด้ ทางเด้าแบบ เจ้าต้องเด้าแบบ พ่อประมาณเจ้าเด้าแบบน่ารักน่ารักเป็นว่า
มาโชว์เอวมาโชว์เอวมา
เอาแบบน่ารักน่ารัก
เออนั่นแหละงัดขึ้นงัดขึ้น
โอ้น่ารักน่ารักกับพ่อ
หนักกว่ามือกีตาร์กูอีก เหมือนเก็บกดมายังไงไม่รู้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทุกคนผ่านไหมครับผมผ่านไหมฮะ
คอยว่าเอานารักนารักกับพ่อเอาเลย
คนไหนผ่านเหรอมือกีตาร์ใช่ไหม เขาบอกว่ามือกีตาร์ผ่าน
ฮะ เอาบอกมึงเบ็ดมึงเบ็ดมึงเบ็ดบอกมา
เออ มีใครอยากดูมือคีย์บอร์ดเราไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงมือคีย์บอร์ด
ยังไง
ทั้งผุนเขาเดาแล้วผู้สาวย่างเขาย่างเขา
เออ
บัดทั้งนี้เดาผู้เฒ่าก็ย่างออกย่างออก
<laughs> เขาเรียกว่าเด้าแบบเบาๆเบาๆอันนี้คือเบาๆนะ
เบามองใด คอยบอกว่าเอาแบบน่ารักน่ารักแม่ไอ้โจแม่แล้วเห็นว่าเป็นมันตะยานบอก
<laughs> ถ้าน่ารักต้องคนนี้เลย
มัน มันอาจจะแบบว่ารุนแรงเกินไปต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวต้องมาดูไซส์นี้
มานี่มานี่มานี่ ไม่รอดมึงมานี่
อันนี้
มือคีย์บอร์ดของเรา
ขอแบบน่ารัก
น่ารักคิคุ
เข้าใจคำว่าน่ารักไหม
พี่ขอแบบเด้าแบบมินิมอลมินิมอล
เออ มินิมอลพอ
เออเบาๆเบาๆไปก่อน
ขอแบบ ครั้งแรกครั้งแรกอะเออครั้งแรกครั้งแรก
แม็กไอเนี้ยมาตรงกลาง
นี่นะคะพี่น้อง
ขอจังหวะมา
โอ้ยเอาดนตรีเอาน่ารักให้เราเนี่ยดนตรีน่ะ
เดาเป็นมาเด้าบันเนี่ย
โอ้ โห
เออได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย โอ้โห เอ้า
ขอจังหวะขึ้นมา กูว่าแล้ว เออนี่แหละ
เอาทำงานไม่ได้ไปตีนให้มันตีน
ขอเด้ามาเออ
โอ้จับหัวนะโอ้
จับหัวด้วยจับหัวด้วย
นี่คนมันมีของดีนี่หว่า เออ
เอาจริง
อันนี้พี่ถ้ามาซ้อมมาหน่อยมาหน่อยสักนิดหนึ่ง
เหมือนบังคับเด้าเลย
เอาพี่ท็อปมาซ้อมมาสักนิดหนึ่งไหมล่ะ
ในพี่ท็อป
นี่เนี่ยพี่ท็อปมาซ้อมมาสักนิดหนึ่ง
เออเหมือนอยู่นะเอาจริงวงเรามีแต่ศิลปินเมื่อกี้พี่ปุ้ยใช่ไหมอันนี้พี่ท็อปเออ
เออ เออ เอาอย่างสี่ค่ะพี่น้องใกล้สิเบิร์ดแล้วค่ะแต่ว่า
อ่ะ
ยังมาเบิร์ด
อีกใคร
นี่แล้ว มันหัวมันคือคือมันมีแสกหีควายมาพร้อมพี่น้องเลย
แสงคิ้วควายเข้ามา พ่อหนุ่มเสื้อลาย
เออ แต่เจ้าสัญญาว่าเจ้าสิตีดีดีมือนี่
ไอพี่ตีกลองใช่ไหม
เออพี่เต้ยไปตีกลองให้หน่อย
มาออกมาข้างหน้า
ส่งเสียงดังๆเรียกกำลังใจเรียกความมั่นใจให้กับพี่โค้ดมือกลองหน่อยค่ะ นี่ล่ะ เออ มา สาวแดนเซอร์ เสือบ่เจ้าเจอมาไล่บ่ฮะมือนี่ เออ มา ตรงกลางตรงกลางเลย เออกำลังเรียกความมั่นใจอยู่ โอ้ มันอย่างนั้นเลยเหรอ เออมันมันม้วนกันอย่างนั้นเลยเหรอเออเดินเดินเลยเดินเด้าเดินเด้าเลย ครบทุกดอก เออ สมกับเราเป็นมือกลองนี่หรือ เก็บทุกเม็ดจริงๆนะหน้าหน้าเวทีฟังจังหวะกลองดีๆนะ ยังไม่หมดเหลือใครจ๊ะ เหลือนักร้อง <laughs> นักร้องหญิงหรือนักร้องชาย
อันไหนก็
อะไรนะเขาถี่เกินไปหรือเปล่า
เขาถี่เกินไปหรือเปล่า
มันมันจะเป็นยังไงมันจะจุกเหรอหรือว่าจะทำยังไง
มันเป็นจังหวะของเขาเป็นจังหวะของเขา
เออ
เออ
มันจะ
ให้เราเนี่ยเล่าไม่ได้แผลเรายังไม่หายดี
เออ
เออ
คอยส่งตัวแทนได้บ้าง
ใครอ่ะ
มี
มือเบสเราอีกแล้วเหรอ
วะคุณ
ให้ผู้จัดการเราไหม
ผู้จัดการคอยคุณ
ผู้จัดการกิฟ
เออมาเต้นคู่กันไอ้เต้ยชูบางนั้นแล้วเรื่องผู้จัดการขออนุญาตค่ะวันนี้น้องกิฟ
มาหาแม่ค่ะลูกมาหาแม่ค่ะ
เออน้องกิฟสวัสดีค่ะ สาวน้อยจากบ้านโคกช้างน้อยค่ะ
ส่งเสียงดังๆให้กับ น้องกิฟซี่หน่อยเร็
เออ
วผู้จัดการเนทพรอำนาจ
เป็นคนเรียบร้อยนะคะเกรด
อันนี้เขาเขินเขาเขิน
เกรดเอ
โอ้โห
เออ
เอาแล้วเว้ย
ฮะ เอาจากข้างได้ป่ะ เออ
เอาจังซี่ละ
นี่ละตัวแทนของแท้
เอาจริงกูสู้ไม่ไหวเลย
ไปกับโอ๊ตมาได้
เขาเป็นคนเรียบร้อย
เนี่ย อันนี้เหมือนเหมือนเป็นคนเดียวกันค่ะ
เออ
ถ้าหนูเน่าก็จะประมาณนี้
เขาเป็นคนขี้เขิน
อายุพอดี
ส่งเสียงให้กับกิฟซี่หน่อยแล้ว
เออฝากไว้นะคะฝากทีมงานของเอฟอำนาจว่าเบอร์นี้โปรโมทอยู่ว่าสิบว่าทุกคนเหลือในห่างค่ะเหลือในห่าง
ไป ทำงานเหมือนเดิมเรา ในหางเขาใส่ระวังในหางเขา
โอ้ยอยู่ละค่ะเต้ยอะไรยังไม่ได้เน่าเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เต้ยอะไรยังไม่ได้เน่าเลยใช่ไหมคะ
ฉันเด้าแล้วค่ะ
เอา
เอา กูเป็นกระเทยตอนไหนวะ เดี๋ยวขอให้
โยกโยกโยกแล้วก็ยกโยกไปจับไปจับซ้าย
ให้กูกินน้ำก่อน โอ้ยเนาะ ให้พี่กินน้ำก่อนนี้เลย เออ
แพ้มือแตกมือนี่ละ
เอาจริง
โอ้ย
วันนี้เราไม่ได้มาเล่นตลกนะเรามาร้องเพลง
วันนี้มีความสุขมากค่ะเป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่หนู happy ที่สุดแล้วหนูขออนุญาตพูดเยอะสักนิดนึงนะคะเพราะว่าหน้าเวทีเนี่ยก็น่าจะอยากฟังเรา เว้าเยอะๆหน่อยเพราะว่า เห็นนั่งเห็นหนาเซเวเซเวกันเลยโอ้ entertain เพิ่นจังหน่อยอยากเพิ่นเหงาอ่ะนะ ลองมาได้หลายเพลงจำได้ว่าพูดว่าเพลงไหนไปแน่ ฮะชุดนอนมาเลยเหรอคะ ว่ายังไงนะคะ ขอให้คนหัวฟูออกมา
หัวฟู พี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยอยู่ไหนพี่ปุ๋ย <laughs> ออกอีกแล้ว
โอ้ย เอาขอให้คน คนหัวขอให้คนหัวใหญ่ออกมาเนี่ย
พี่ปุ๋ยเข้ายาอยู่ในห้างบอก <laughs>
คู่สีคนหนึ่งผมเยอะเยอะ ไม่แบ่งให้คนว่าไม่เข้าใจ ไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่าสงสารแก เออเอาโยกโยกยกแล้วกระจายยกแล้วกระจายยกไปตึกตกไปตึก
เออ เอาลงไป พอแล้วมั้งเนสเลย เออพี่ก็อยากจะฟังเพลงแล้วแหละ